ลัคนาราศีพิจิก สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กันยายนนี้จะได้งานดีและมีลาภเยอะ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก และท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกตเทวาครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายครึ่งหลังนะครับ ของเดือนกันยายนนี้นะครับ โดยใช้โหราศาสตร์ไทยครับ ดูการโคจรดวงดาวนะครับ เพราะนั้นจึงจะดูทั้งราศีและลัคนานะครับ แต่ถ้าท่านใดฟังราศีเกิดแล้วไม่ตรงแนะนำเลยครับ มาฟังลัคนาจะแม่นยำกว่าครับ แล้วยินดีผูกดวงวางลัคนาให้ฟรีนะครับ เพียงบอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่ชัดเจน ในใต้คลิปนี้หรือช่องแสดงความคิดเห็นนี้เท่านั้นนะครับ จะบอกแล้วไปฟังลัคนาของท่านกันได้เลยนะครับ ก่อนไปฟังครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และนี่คือดวงดาวที่จะเคลื่อนย้ายนะครับ ก็จะมีดาวอาทิตย์ครับ ย้ายวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเพิ่มมาอีกหนึ่งดวงนะครับ ตรงนี้ อ่าและบอกเลยนะครับว่าจะดูทุกเรื่องนะครับ การเงินการงานโชคลาภความรักบริวารลูกสุขภาพเลขนำโชคและอื่นๆครับ เพราะฉะนั้นติดตามกันให้ฟังกันให้ครบจบทุกเรื่องได้เลยนะครับ เรามาเริ่มที่การเงินกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวการเงินหรือเรื่องเงินของเราในครึ่งเดือนหลังนี้ยังโดดเด่นนะครับ เพราะดูสิครับดาวอังคารดาวตัวเราก็ยังอยู่ในเรือนลาภะ ดาวพุธดาวโชคลาภเรือนลาภะก็ยังดีแถมวันที่สิบเจ็ดครับ ก็ยังมีดาวการงานมาเป็นลาภะอีก แสดงว่าเงินเราเนี่ยจะได้มาจากตัวเรานะครับ โชคลาภเรา งานของเรา อาจจะมีแฟนเราช่วยอีกนะครับเพราะดาวศุกร์มาจากภพปัตตานีหนุนหลังเราอยู่นะครับ เห็นไหมครับ มีมุมดีๆอีกหลายดวงเพื่อนฝูงก็ยังได้นะ ดาวเสาร์นะครับ โคจรอยู่ในภพสหัชชะเป็นเกษตราธิบดีเห็นไหมครับ เพราะนั้นบอกเลยว่าเรื่องเงินเนี่ยยังโดดเด่นอย่างแน่นอนนะครับ ขอให้เรามุ่งมั่นตั้งใจขยัน เพราะดาวอังคารดาวประจำตัวเราเป็นมหาจักรครับ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงครับ เห็นไหมครับ ต้องเหนื่อยต้องลากเลือดบ้างนะครับ ถึงจะได้มา แล้วขั้นตอนการได้เงินนะครับ เราก็มาดูครับดาวพุธเราพักองศากลางเดือนนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองเอาสินค้าเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆ ลูกหนี้เก่าๆ คนเก่าๆเนี่ยนะครับ ปัดฝุ่นมาติดต่อมาทำใหม่มาขายใหม่มาเจรจาใหม่ ก็จะทำให้เราได้เงินได้ทองนะครับ ดาวพุธเนี่ยมาจากการเจรจาสื่อสาร เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ติดต่อค้าขายนะครับ พูดเยอะๆ present ตัวเองเยอะๆ ให้คนเห็นเราเยอะๆ เห็นสินค้าเราเยอะๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมา ออนไลน์ครับ อย่าลืมดาวราหูยังเล็งลัคนานะครับ และยุคนี้เป็นยุคยุคดิจิตอลยุคออนไลน์ครับ เงินเนี่ยมันจะได้มาจากโซเชียลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง ทำเยอะๆนะครับ จะเห็นเงินเห็นทองได้อย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเงิน ดีอย่างแน่นอนนะครับ ลุยได้เลยนะ เพราะอะไรครับ เพราะเดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด กันยาครับ ดาวการเงินดาวพฤหัสพักองศาแล้วย้ายกลับมาได้ตำแหน่งเป็นนิดนะครับ อันนี้จะเบาลงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากวันที่ สิบห้า สิบหก เนี่ยถึง ยี่สิบแปด ทำให้เต็มที่เลยนะครับ จะได้เงินเยอะครับ เพราะเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวดาวการเงินเป็นนิดเนี่ยมันจะได้ยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ลุยได้เลยนะครับ ต่อมาเรื่องการงานกันบ้างครับ การงานนี้ก็ต้องบอกว่าโดดเด่นหลังวันที่ สิบเจ็ด กันยาไปแล้วมากๆเลยนะครับ จริงๆก็ดีอยู่แล้วครับว่าเป็นเกษตราธิบดี แต่พอโคจรมาอยู่ภพลาภะเนี่ยก็ยิ่งดีเข้าไปอีกนะครับ คือใครตกงานไปสมัครงานนะครับ มีเกณฑ์ได้งาน ใครทำงานประจำมีเกณฑ์จะได้ งานที่ถูกใจเข้ามาเยอะมากขึ้น งานนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จครับ แต่ก็ต้องบอกครับว่างานไปเจอดาวอังคารคู่ศัตรูครับ จะต้องมีปัญหากันก่อน มีทะเลาะกันก่อน มีแก้กันก่อน หรืองานแก้ปัญหาช่วงนี้ทำแล้วจะดีมากๆครับ จะได้โชคได้ลาภจะได้เงินครับ นะทำไปเลย ส่วนคนทำธุรกิจครับก็ต้องบอกนะครับ เป็นจังหวะที่จะมีเกณฑ์ขยับขยาย ลงทุน มองเห็นโอกาส มองเห็นลู่ทาง ลุยทำได้เลย แต่ก็ต้องบอกเขาก็ไม่ง่ายจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจครับ ลุยทำได้เลยครับ เดี๋ยวมันจะดีเองก็คือพูดง่ายเจออุปสรรคอะไรอย่าท้ออย่าถอยครับในจังหวะนี้ เขาเรียกฝ่าฟันไปเลย เพราะเป็นมหาจักรมันต้องลุยต้องฟันโฉงเฉง ต้องแก้ปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะดาวอังคารดาวตัวเราเห็นไหมครับ ไปอยู่กับดาวที่เป็นคู่ศัตรู อยู่กับดาวพุธเป็นคู่วิวาทะเห็นไหมจะอยู่ตรงไหนมันก็มีเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกลัวเรื่องครับทำไปเลย เดี๋ยวมันดีขึ้นเองนะครับเพราะอยู่ในภพลาภะเหนื่อยก่อนถึงจะได้ลาภครับ อันนี้รู้ไว้เลยนะครับ แล้วก็ทำตามนี้ครับ รับรองสำเร็จอย่างแน่นอนครับ มาเรื่องโชคลาภกันบ้างครับ ก็ต้องบอกว่าโดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าดาวพุธภพลาภะเนี่ยโคจรพักองศาถอยหลังนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยเอาเลขเก่าๆมาเล่นเนี่ยแหละครับ ตามเลย เลขเดิมๆ เช่นออกไปแล้วใช่ไหมครับห้าเจ็ดก็อย่าลืมครับอาจจะออกอีกห้าเจ็ดเจ็ดห้าอาจจะซิกแซกไงห้าหก สี่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้หมดเลยหรือจะเป็นเนี่ยครับหนึ่งสามสี่สี่สามหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับ โดดเด่นมากครับเพราะอยู่ในเรือนลาภะเราครับ เห็นไหมครับ ตามนี้เลยนะครับ แต่จะได้มากได้น้อยเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับดาวพุธเดิมเพราะผมทำคลิปไปแล้วไปฟังกันได้เลยนะครับ ตรงนี้ แต่เรื่องโชคลาภบอกเลยก็ยังมีนะครับ จังหวะนี้ ความรักครับ ก็ต้องบอกนะครับ ความรักดาวศุกร์ครับโอ้โหโคจรเป็นวินาศแก่ดวงชะตานะครับ เขาเรียกว่า จะได้คู่แบบลับๆครับสำหรับคนโสดครับ นี่นะครับ จะมีแอบแซบอะไรแบบนี้ได้หมดเลยครับ แต่ก็ดูกันให้ดีนะครับว่าราหูยังเล็งลัคนานะอย่ารีบร้อน ส่วนคนมีคู่แล้วเนี่ย ผมมองว่าจังหวะนี้ไม่ได้เสียหายนะครับ คู่จะแอบช่วยหลังเป็น background เป็น backup ให้เรา หนุนเราก็คุยกันดีๆ เจรจากันดีๆเท่านั้นเอง ที่อยากจะฝากก็คือเรามีดาวอังคารกับพุธโคจรร่วมกัน ถ้าพูดจากันดีๆ เจรจาอ่อนหวาน เอาอกเอาใจ ผ่านได้แน่นอนครับ แต่ถ้าใครนะ เอาแต่ใจแรงไม่ยอมหักยอมหักไม่ยอมงอนะ มีเกณฑ์เลิกครับอ่าบอกได้เลยนะ จังหวะนี้อยู่ที่ตัวคุณได้เลยนะครับ จังหวะนี้ทำตัวให้น่ารักอ่อนหวานครับ พูดน้อยๆทำเยอะๆ service เยอะๆ ความรักไปต่อได้ครับผม เรื่องบริวารและลูกกันบ้างครับ อันนี้ก็ต้องมองไปถึงดาวพฤหัสบดีเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าเป็นบริวารเนี่ยก็ยังพักองศาถอยหลังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคอยประกบนะครับต้องดูให้ดีนะ และยิ่งวันที่ยี่สิบแปดไปแล้วเนี่ยครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยครับ ดาวบริวาร ได้ตำแหน่งเป็นนิดเนี่ยโอ้โหมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงนะเจอดาวเสาร์เนี่ยอาจจะมีบริวารออก รับบริวารใหม่เข้ามาเหนื่อยหน่อยช่วงนี้นะครับ ดูแลดีๆแล้วกัน ส่วนลูกก็ ดูแลสุขภาพลูกด้วยนะครับ อาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยหรือดื้อไม่ค่อยฟังเรานะครับ ก็พยายามใช้เหตุและผลนะครับ ตรงนี้ เรื่องสุขภาพครับ จริงๆโดยรวมถือว่าแข็งแรงดีนะครับ แต่พอไปเจอคู่ศัตรูเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยทำงานเยอะพักผ่อนน้อย เป็นแผลในช่องปากเนี่ยครับ อันนี้หลักๆเลย ก็ดูแล กัดลิ้นกระพุ้งแก้มเนี่ยครับ ช่องปากฟันอะไรพวกนี้ดูแลให้ดีๆด้วยนะครับ อ่าเลขนำโชคก็เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ ผมดูแล้วก็จะมีเนี่ยหนึ่ง สาม สี่หรือไม่ก็ห้า เจ็ดเนี่ยยังมาได้อีกนะครับสี่ เจ็ดอะไรแบบนี้นะห้า หกได้หมดเลยนะครับ และพยายามทำบุญนะครับ นะครับ ก็จะมี ดาวอังคารเนี่ยเทพนักรบนะครับ ไปทำบุญเยอะๆได้เลยนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินมหาราช พระราหูทรงครุฑ พระเสาทรงเสือพญานาคอะไรแบบนี้นะครับทำได้เลยนะครับ จะดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ และนี่คือบทสรุปคำทำนายแบบโหราศาสตร์ในสไตล์อาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้าใครฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับ เพราะอาจารย์ส่งให้ก่อนฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดกันครับ ติดตามได้เลยครับ แล้วก็นี่ก็ฝากไว้ด้วยเลยนะครับ ภาพเฉลิมดวงชะตาสวยๆครับ เป็นดวงของเราเองเป็น Limited Edition ไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอนนะครับ และจะบอกถึงลัคนาเราธาตุเรานะครับ ฤกษ์อะไรนะครับ แล้วจะมีคาถาบูชาดวงชะตา คาถาเงินล้านนะครับ ไปสวดเสริมความร่ำรวยได้อีกนะครับ และจะมีสีบอกเลยนะครับ แต่ละคนจะได้สีไม่เหมือนกันเป็นสีมงคล สีนำโชคครับ ใช้สีนั้นบ่อยๆได้เลยครับ จะรุ่งเรืองร่ำรวยอย่างแน่นอนครับ บูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็แอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้านะครับ ทักว่าสั่งภาพดวงครับ เราจะรีบทำให้จัดส่งทางไลน์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าใครฟังเสร็จอยากดูดวงครับ ยินดีครับ ดูดวงต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรจะแม่นมากครับ และต้องทำเช่นไรดูแล้วได้อะไรบ้างตามนี้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา